สวัสดีครับเรากลับมาอยู่กันใน FreeFire อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเล่น FreeFire ไป rank แดงด้วย skill แดงกันนะครับ ซึ่ง skill แดงที่ผมหมายถึงก็คือ skill ติดตัวที่เราเอาไปนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับทั้ง skill กดใช้แล้วก็ skill ติดตัวต้องเป็นสีแดงหมดเลย ซึ่ง skill กดใช้ที่ผมสามารถหาได้เนี่ยที่เป็นสีแดงก็มีแค่โอไลออนนะ คือตัวอื่นอาจจะมีแต่ว่าผมไม่มีไงยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็มีแค่โอไลออนตัวเดียวที่ผมมีที่เป็น skill กดใช้นะครับ ส่วน skill ปกติ skill ติดตัวเนี่ยก็มีหลายตัวมากเลยที่เป็นสีแดงนะครับ เยอะมากๆเลย ซึ่งเราก็สามารถเลือกเล่นได้เยอะจริงๆ แต่ว่าพอเราเอาโอไลออนไปแล้วเนี่ย ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้ตัวละครที่มันมีการฆ่าแล้วได้รับ 200 EP เพื่อทำให้โอไลออนเนี่ยได้ใช้ skill ต่อนั่นเอง นั่นก็คือนายทหารนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราจัดแต่งตัวละครของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเริ่มทำการหาห้องกันเลยนะครับ ซึ่งผมกะว่าผมจะเล่นในโหมดโดดร่มธรรมดานะครับ ไม่ได้คิดว่าจะเล่นในโหมด 4v4 เลยนะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่าห้องโดดร่มธรรมดาเนี่ยหาห้องยากมาก ผมไม่รู้ว่าทำไมคนถึงไม่ค่อยเล่นโดดร่มธรรมดากัน คือผมใช้เวลาหาห้องโดดร่มธรรมดาเนี่ยอยู่ประมาณ 40 วินาทีเกือบ 1 นาทีเลยนะ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนย้ายไปเล่น 4v4 แทนนะครับ แล้วผมอยากให้ทุกคนดูนะครับว่าผมกดหาห้อง 4v4 ด้วยเวลาเพียงวิเดียววิเดียวจริงๆทุกคน คือกดปุ๊บเข้าห้องปั๊บ คือทุกคนในเกม FreeFire ชอบเล่น 4v4 กันใช่ไหม ผมก็เลยเปลี่ยนใจว่าโอเคผมจะมาทำคลิปใน 4v4 แทนทุกคน ทุกคนจะได้ดูผมเล่นในโหมด 4v4 แทนครับ ซึ่งมันไม่ใช่โหมดธรรมดา แต่มันก็ไม่ต้องซีเรียสนะ เพราะว่าเราก็จะยัดรวมกันแบบว่ายำรวมมิตรเลยทุกคน <laughs> ไม่ได้แค่ใส่ไส้กรอกใส่เส้นด้วย เปิดมาในเกมแรกของตาที่1ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ทำการซื้อปืนอ้าวซื้อนี่หว่า แล้วผลสุดท้ายผมก็โดนศัตรูยิงเรียบร้อย down เฮ้ยเดี๋ยว คือผม down คนแรกของทีม เปิดมาแล้ว down เลย แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเรายังดีที่มีเพื่อนคอยช่วยชุบเราอยู่นะครับอ้าวเพื่อนปล่อย เพื่อนก็ชุบใหม่เอาแล้วเพื่อนปล่อย เพื่อนตายครับ สรุปคือเพื่อนไม่ได้ชุบครับ ตายห่าก่อนเรียบร้อยครับ ผมคือโดนยกกระทงเลยครับ3คนที่มายืนช่วยผมขอบคุณมากครับ แต่ก็ยังเหลือเพื่อนเราคนหนึ่งนะครับที่เป็นโรโนโรอาโซโลนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยโซโลเยี่ยมไปเลย เอาดาบฟันมันเยี่ยมครับ โอ้โหเพลงดาบโซโลเรามันสุดยอดจริงๆครับ แต่มันมี skill ของตัวใหม่ ซึ่งโซโลฟันแล้วมันไม่ตายครับ ไม่เป็นอมตะพักหนึ่งโอ้เสียดายด้วย เสียใจด้วยนะจ๊ะ เปิดมาในเกมที่2นะครับผมก็ทำการซื้อเจ้าฟาร์มานะซึ่งเป็นปืนที่ผมเนี่ยไม่ได้เล่นนานมากๆเลย เพราะว่าไม่ค่อยได้ติดใจมันสักเท่าไหร่แล้วครับเดี๋ยวนี้ผมยืนแอบซุ่มรอยิงศัตรูอยู่นานนะครับ แต่ศัตรูก็ยังไม่เปิดตัวออกมา แล้วพอศัตรูเปิดตัวออกมาผมก็ทำการสับ scope ยิงศัตรูเข้าไปครับ แต่ว่าเพื่อนก็เอาไปกินครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราช่วยกันครับ เพราะว่า map นี้เราเล่นกันเป็นทีมครับ แล้วหลังจากนั้นได้ไม่นานครับศัตรูก็ยกพวกกันมาขโยงเลยครับ มารุมพวกผมที่อยู่บนพีระมิดนะครับ ซึ่งผมก็สามารถจัดการศัตรูไปได้1ตัวครับ แล้วก็จัดการศัตรูอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสุดท้ายเก็บไปได้ครับ ถือว่าผมช่วยเพื่อนแบบสุดๆแล้วนะ อย่าด่ากันเด้อตัดมาในเกมที่3ครับ เกมนี้ผมก็ยังใช้เจ้าฟาร์มาสเหมือนเดิมครับ สับ scope ยิงเข้าไปศัตรูล้มครับ เรียกได้ว่า damage ฟาร์มาสนี่แรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยิงศัตรูตัวหนึ่งล้มไปได้ครับ เขาก็ยิงผมกลับมาล้มเหมือนกันครับ แต่ว่าศัตรูที่ยิงผมล้มเนี่ยเป็นศัตรูที่อยู่ข้างล่างนะครับ ศัตรูข้างบนเนี่ยผมยิงหัวพี่แกเข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมภาวนาให้เพื่อนคนนั้นที่วิ่งไปตรงศัตรูเนี่ยซ้ำศัตรูให้ผมครับ เพราะว่าผมจะได้ kill และถ้าได้ kill ผมก็จะได้ตังค์ในเกมหน้าครับเพราะผมรู้ว่าผมไม่รอดแน่ๆครับในเกมนี้ แต่ดูเหมือนเพื่อนก็จะงงๆอยู่ครับเขาก็เดินไปเดินมาครับงงๆแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำการยิงศัตรูนะครับแล้วก็เพิ่งจะมาทำการยิงศัตรูในตอนหลัง แต่ก็ไม่ทันซะแล้วครับอ๋อทันสิเพราะว่ามันตาย2ตัวพอดีครับถือว่าเป็นโชคดีของผมไปมาในเกมที่4นี้ผมก็ยังซื้อฟาร์มาสเพื่อที่จะมายิงศัตรูอยู่เหมือนเดิมครับแต่ว่าเดินมาได้ไม่นานนะครับก็ถูกศัตรูจากข้างๆเนี่ยยิงเข้ามาครับซึ่งผมไม่ทันได้ตั้งตัวพี่แกก็ยิงน่าจะเข้าหัวนะครับแป๊บเดียวผมก็ดาวซะแล้วครับแล้วผมก็โดนยิงตายโดนเก็บไปตามระเบียบครับสุดยอดจริงๆครับหมายถึงผมนะสุดยอดในการแจกอ่ะ แล้วก็ทีมก็เหลือคนเดียวครับซึ่งก็ต้องลุ้นนะครับว่าเพื่อนจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่าโชคดีครับที่ว่าเพื่อนเราเนี่ยสามารถยิงศัตรูล้มไปได้1ตัวนะครับในตานี้ แล้วก็เก็บมาได้ด้วยนะครับ1 kill เป็นการตัดปืนฝั่งตรงข้ามไปได้1คนนะครับเพราะว่าเขาจะต้องเสียตังค์เนี่ยไปซื้อปืนใหม่นะครับสำหรับคนที่ตายในแบบนั้นๆนะครับถ้าเพื่อนเขาไม่แบ่งปืนให้อะนะและในเกมที่5นี้นะครับผมก็ได้ทำการซื้อเจ้าพาราฟอร์เฮ้ยฟาร์มาสดิแล้วก็มายืนอยู่ข้างบนนะครับทำการยิงศัตรูเข้าไปแต่ว่าศัตรูก็เจ็บมากๆเลยนะและเหมือนพี่แกเนี่ยจะวิ่งขึ้นมาบนบ้านครับคือพี่แกไม่ได้ถอยนะทุกคนพี่แกเหมือนจะวิ่งขึ้นมาบนบ้านผมคิดว่าพี่แกน่าจะมีอาวุธระยะใกล้นะครับแล้วก็เลยกะว่าจะมาชาร์จผมผมก็เลยทำการวิ่งลงจากบ้านมานะครับแล้วก็มาพันยาอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามแทนนะครับคิดว่าอาจจะไม่แพ้หน้าตานี้เพราะว่า ทีมของผมเหลือเยอะกว่าแล้วก็เป็นอย่างที่คิดครับเพราะว่าทีมผมเนี่ยมันเหลือเยอะกว่าครับผมก็เลยทำการโดดลงมาแล้วก็ช่วยเพื่อนยิงแล้วก็เป็นฝั่งเราที่เก็บไปได้ครับ3-1นะครับเห็นที่เพื่อนผมยิงซ้ำศพเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะว่าในเกมแรกแล้วก็เกมที่2ที่เขาชนะไปเนี่ยเขาทำการซ้ำศพทีมผมก่อนนะครับก็เลยโดนซ้ำศพคืนไปและเปิดมาในเกมที่6นี้ผมก็ถูกศัตรูยิงเข้ามาจากด้านข้างซึ่งผมก็ได้กดใช้ skill โอไลออนสักทีครับทุกคนแต่ว่าเพื่อนในวาง ice wall แล้วก็วาง ice wall คือเพื่อนจะวาง ice wall เยอะแยะทำไมซึ่งผมก็ยิงศัตรูไม่ได้แล้วผลสุดท้ายศัตรูก็ยิงผมแล้วผมก็ตายคือแบบ เพื่อนวาง ice wall ขังศัตรูผมพอเข้าใจแต่แบบวางเยอะไปยิงไม่ได้เลยครับแตกเลยแต่ก็โชคดีไปครับที่ดาวเนี่ยไม่ลดนะครับเพราะว่าผมมีเจ้าคะแนนป้องกันดาวนะครับก็เลยสบายๆครับตัดมาในตาที่2เลยครับในตาที่2นี้ครับผมก็เจอศัตรูที่กำลังติดบั๊กหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งครับคือพี่แกยืนนิ่งมากคือผมยิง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 จนพี่แกตายอ่ะแล้วทุกคนรู้ไหมว่าปืนที่ผมใช้ยิงเนี่ยเป็นปืนที่ผมไม่ได้ซื้อนะปืนแรกเลยยิงจนพี่แกตายคือพี่แกไม่เดินไปไหนเลยคือถ้าคนที่มันอยู่หน้าจอมันจะต้องได้ยินเสียงดังอ้อแอะอ้อแอะเวลาเราโดนยิงใช่ไหมทุกคนแต่อันนี้คือเหมือนเขาจะไม่ได้ยินอ่ะแล้วผมก็โดนศัตรูฝั่งเขาเพื่อนเขาลุมกระทืบตายมาต่อกันในเกมที่2เลยครับในเกมนี้ผมก็ทำการซื้อเจ้า UMP ครับวิ่งออกมาแป๊บเดียวเรียบร้อยครับดีไม่เข้าหัวครับยิงเข้าตัวเน้นๆครับแต่เจ็บมากๆเลยครับน่าจะใช้ปืนระยะ ใกล้ยิงผมจากระยะไกลหรือเปล่าครับเพราะว่ามันดูไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่อุ้ยพี่แกมาแล้วครับแล้วผมก็เรียบร้อยตายโอ้โห แม่งเอ้ยเคลลี่มันก็วิ่งไวเกินพ่อเป็น The Flash เหรอแล้วก็เรียบร้อยครับเคลลี่ร่างแรกเก็บหมด <laughs> อยากจะร้องไห้ในตาต่อมาเนี่ยผมวิ่งหวังเพื่อจะมาเก็บเจ้า airdrop นะครับเพราะว่าเห็นคุณมาร์สบอกว่า airdrop มันสำคัญมากๆเลยนะผมก็เลยรีบเข้ามาเก็บก่อนแต่ว่าเพื่อนก็โดนศัตรูยิงล้มไปครับตอนนี้ยังชุบไม่ได้นะครับเพื่อนใจเย็นเนาะ พอชุบเพื่อนเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเก็บของใน airdrop ให้หมดนะครับเพราะไม่งั้นเพื่อนจะลาดไปรู้สึกเพื่อนจะลาดปืนเราไปนะแต่ดีแล้วเราเล่นไม่เป็นครับปืน snipe แล้วผมก็ทำการยิงศัตรูเข้าหัวไปอีกหนึ่งคนครับโอ้โหเป็นไงครับโคตรคมโคตรแม่นโคตรโหดโคตรอันตรายผมนะครับไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะยิงแม่นขนาดนี้โอ้โหโชคช่วยจริงเอาชิบหายเข้าไม่ได้แป๊บนึงครับเดี๋ยวขอเดินวนแป๊บหนึ่งนะ คือตอนนี้ผมยิงศัตรูไปได้โอ้ศัตรูยิงกลับมาอุ้ยเกือบตายเกือบตายแต่ก็กดโอไลออนไปได้ครับขอซ้ำศพไอ้นี่เลยแล้วกันครับได้1 kill ครับเอ้ย2 kill สิผมยิงไป2คน โอ้แต่ต้องฉุบยาก่อนครับไม่ไหวครับดีนะที่ผมไปเก็บ airdrop ได้ยาใหญ่มาไม่งั้นผมตายหาไปแล้วครับ แต่มันก็เหลือศัตรูแค่คนเดียวซึ่งไอเคลลี่ไอเคนหมวยอีกแล้วครับไอตัวนี้อีกแล้วไอตัวที่เคยอันนั้นผมไว้ขอแก้แค้นคืนครับไม่ไหวจริงครับโมโหกับมันมากครับตั้งแต่รอบเมื่อกี้แล้วที่มันทำกับผมไว้ยิงแม่งเลยหมั่นไส้มาต่อกันในเกมที่4ครับในเกมนี้ผมก็ทำการเดินออกมาแล้วก็เรียบร้อยดาวไอเบนเอ้ยไอเคลลี่อีกแล้วแน่เลยผมว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่าเจอมันบ่อยๆเนี่ยเคลลี่ มันแค้นฝังใจฝังหุ่นฝังในหรืออะไรยิงผมคนเดียวเลยไอเบนมาครับทุกคนมาต่อกันในเกมที่5ดีกว่าเดี๋ยวผมจะโชว์ step เทพให้ทุกคนดูนะครับก่อนอื่นเราต้องทำการวิ่งไปเก็บ airdrop ก่อนนะครับอย่าลืมว่า airdrop เป็นสิ่งที่สำคัญเก็บได้เก็บนะครับวิ่งไปเก็บ airdrop นะครับแล้วก็ทำการยิงศัตรูเรียบร้อยครับนี่แหละครับคือ step เทพที่ทุกคนต้องเล่นตามนะครับวิธีการเดินเข้าไปเก็บ airdrop แบบมุ่งหน้าไปตรงๆโดยที่เรานั้นไม่มี ice wall นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ครับตายหาซะ โอ้ชีวิตเอ้ยแม่มึง อะไรวะนี้แต่อย่างน้อยเราก็ยังเหลือเพื่อนคนหนึ่งแล้วก็ภาวนาให้เพื่อนยิงศัตรูยิงมันเพื่อนสวยสวยครับศัตรูเจ็บมากๆครับแล้วคิดว่าน่าจะแพ้นั่นแหละมันจะชนะได้ยังไงอะ <laughs> แต่ในตาที่2นี้ดาวก็ไม่ลดครับเพราะว่าผมมีคะแนนป้องกันอยู่เปิดมาในตาที่3เกมที่1ครับแหมบอกเลยว่าเปิดมาก็นัวเนียกันแล้วครับผมกับศัตรูเนี่ยทำการยิงกันอยู่ในห้อง2คนครับเรียบร้อยครับยิงศัตรูเข้าหัวไปได้ครับโอ้โหนึกว่าเพื่อนเป็นศัตรูตอนแรกเลยกดโอไลออนไปโอ้โหเสียดายมากเสียโอไลออนไป1รอบครับโอ้โหเพื่อนเอ้ยคือถ้าเพื่อนไม่เข้ามาเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าเป็นศัตรูแล้วแต่ว่าก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาช่วยยิงแล้วก็มาช่วยซ้ำศพศัตรูนะครับ ไอหมีตัวนั้นมันหนีไปได้ครับทุกคนผมเกือบจะยิงมันได้แล้วเชียวแต่ก็โดนศัตรูเพื่อนฝั่งนั้นยิงมาแล้วก็ตายครับเปิดมาในเกมที่2นี้นะครับเพื่อนทุกคนตายหมดแล้วนะครับแล้วก็เหลือศัตรูอยู่3คนครับเหลือผมอยู่คนเดียวครับคือผมก็คิดในใจว่าตานี้ไม่ใช่สิต้องบอกว่าเกมนี้ผมน่าจะแพ้แน่นอนครับก็มัน3-1ครับ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับเหมือนปาฏิหาริย์อยู่ข้างผมจริงๆครับไม่ได้เล่นเก่งแต่เหมือนฟลุกจริงๆผมบอกเลยเกมนี้และในเกมนี้นะครับผมก็ถูกศัตรูเนี่ยกดดันมานะครับแล้วก็ศัตรูคนนึงเนี่ยที่ถูกผมยิงไปจนเลือดโลเนี่ยพี่แกโดนวงบีบตายครับคือพี่แกยอมให้วงบีบเพราะว่ากลัวผมยิงตายครับแล้วผมก็ทำการยิงเจ้าศัตรูตัวนี้ไปได้1คนซึ่งเลือดผมเหลืออยู่หน่อยเดียวทุกคน คือหมายความว่าถ้าเกิดผมยิงแบบไม่ใช่โดนยิงอีกนิดเดียวเนี่ยผมจะตายใช่ไหมครับและไอ้เพื่อนเขาเนี่ยก็กะว่าจะมาชุบไอ้หมีครับแต่ว่าผมก็ทำการยิงเข้าหัวคือแบบมันเป็นไปได้ยังไงความฟุกนี้สุดยอดขอบคุณมากที่พระเจ้าช่วยผม ผมเลยไม่โดนเพื่อนด่าไม่งั้นผมคงโดนเพื่อนด่าแบบมึงจะ act ทำไมวะทำไมไม่ตายไปเลยอะไรเงี้ยแต่เพื่อนก็คงแบบจะดีใจแหละใช่ไหมล่ะแต่แน่นอนเกมนี้ผมแพ้ในเกมที่3นี่ผมขอตัดมาฉากเพื่อนคนนี้เลยนะครับเพราะพี่แกเล่นโหดมากๆครับส่วนตัวผมนั้นตายไปตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับอย่าไปสนใจอย่าไปดูมันเลยเนาะดูเขาดีกว่านี่ครับจับไป1ตัวครับโอ้โหจับไป2ตัวแล้วครับตอนนี้เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ MP5 ของเขานี่เอ้ยจับไป3ตัวครับ1-4ทุกคนผมแค่1-3พี่แก1-4เฮ้ยแถมโชคไม่ช่วยด้วยไม่มีวงบีบนะครับคนเนี้ยแล้วคือแบบพี่แกแบบเล่นเป็นงานจัดเหลือแค่1-1แล้วทุกคนถ้าเกิดเขาชนะคือจบเลยนะผมได้แต้มแบบเวอร์อะเวอร์เกินอะโคตรโหดอะ ดูว่าเขาจะชนะไหมนะครับแล้วศัตรูตัวสุดท้ายก็นั่งแบบอยู่ข้างๆเขาเหตุผลที่ศัตรูสุดท้ายมันไม่ยิงเขาแล้วแบบว่าทำไมเขายังยิงได้ฟรีๆเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรทุกคนมันมีปืน sniper กับ MP5 จริงๆในศพมันอะโคตรแบบผมโคตรอ้าว สรุปคืออ๋อไม่ใช่มันมี sniper กับ UMP ไม่ใช่ MP5 พูดผิด นะครับแล้วก็เพื่อนผมยิงแล้วก็ตาย <laughs> คือมันมี skill ตัวใหม่ไงมันโกงอ่ะไม่งั้นเพื่อนเราก็ชนะแหละใช่ปะล่ะ ตัดมาในเกมที่4นี้ผมก็ทำการซื้อ UMP แล้วก็วิ่งอ้อมหวังว่าจะมายิงศัตรูแล้วก็ถูกไอ้หมียิงตายแค่นั้นแหละครับจบแล้วเกมนี้นะไม่ต้องคิดอะไรมากครับเปิดมาผมก็ตายแล้วแค่นั้นแหละแล้วที่เหลือก็เป็นความหวังของเพื่อนอีก2คนแล้วตอนนี้ก็เหลือตัวแบกผมอีกคนนึงซึ่งเรียบร้อยก็ตายไปเป็นตามระเบียบมันก็ต้องอย่างนั้นแหละก็1-4ใครจะชนะวะเป็นไปไม่ได้ แต่ไม่แน่ถ้ามี MP5 พี่แกอาจจะพลิกไฟก็ได้เท่เท่ดี MP5 ยิงโคตรรัว skin นั้นนะเวอร์เกินตัดมาในเกมที่5นี้นะครับผมกับเพื่อนเนี่ยก็ถูกศัตรูวิ่งเข้ามาล้อมนะครับซึ่งเจ้าหมีเนี่ยมันก็แอบหลอยหลังผมก็ทุกคนแล้วเขาก็ได้ kill ผมไปครับผมก็ตายเป็นตัวแรกเลยของทีมเลยตัวแรกๆเลยสุดยอดจริงๆครับแล้วตอนนี้ก็เหลือเพื่อนอีกแค่คนเดียวซึ่งพี่แกก็ปล่อยจอยแล้วครับคือพี่แกไม่ได้สนใจอะไรแล้วตอนนี้เพราะพี่แกคิดว่ายังไงก็สู้ไม่ได้พี่แกก็เลยวิ่งเข้าไปให้ศัตรูยิงตายซะเลยจบๆไปก็แพ้ไปอีกแล้วครับแต่ก็โชคดีครับที่ตานี้ดาวของผมก็ยังไม่ลดนะครับเพราะว่าผมมีคะแนนป้องกันอีกเหมือนเดิมครับแต่ว่ารอบหน้าถ้าเกิดแพ้ก็คือจบแล้วนะในตานี้เนี่ยถ้าตาที่4นี้แพ้ก็คือดาวลดแล้วนะครับไม่มีบัตรป้องกันแล้วนะไม่มีคะแนนแล้วด้วยเปิดมาในตาที่4เนี่ยครับผมกับทีมก็ช่วยกันยิงศัตรูเนี่ยจนล้มไปได้ถึง2ตัวแล้วนะครับแล้วทีมผมเนี่ยเหลืออยู่4คนแล้วก็ถูกศัตรู2คนที่เหลือเนี่ยยิงจนเหลือ2คนกลายเป็น 2-2 เท่ากันแล้ว คือถ้ามันเหลือ 4-2 ผมยังพอมีหวังแต่พอเป็น 2-2 ปุ๊บมันต้องพึ่งดวงแล้วผมอะคืออย่างคนอื่นอาจจะเล่นโหดผมเข้าใจแต่สำหรับผมเนี่ยเล่นไม่โหดผมต้องพึ่งดวงจริงๆนะทุกคนผมจะทำการวิ่งมาชุบเพื่อนก็ยังมาไม่ทันเพื่อนตายก่อนเสียใจด้วยนะครับเพื่อน ไม่ได้โยนนะแต่มันวิ่งมาไม่ทันจริงๆในตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยถูกวงบีบแล้วไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วครับจำเป็นต้องโดดลงไปครับแล้วก็กด skill โอไรออนกะว่าจะสวนศัตรูนะครับก็วิ่งเข้าไปดูดเลือดเขาครับจะสวนเขาแต่ว่าพี่แกเล่นคาตานะฟันผมทีเดียวล้มเลย ไม่รู้ว่าฟันโดนหัวหรือฟันโดนตัวแต่มันแรงมากครับทุกคน ก็ทีเดียวร่วงเลย ครับก็ฝั่งศัตรูได้รับชัยชนะไป ในเกมที่ 2 นี้ผมทำการซื้อเจ้า Desert Eagle มานะครับ แล้วก็ทำการยิงศัตรูจากระยะไกล ซึ่งแรงมากๆเลย Desert Eagle ยิงศัตรูจากระยะไกลดอกละ 86 ผมบอกเลยว่าถ้าปืนนี้อยู่ในโหมดโดดร่มปกตินี่ผมเล่นปืนนี้ดีกว่า แรงเนาะไกลขนาดนี้ยังยิงได้ตั้ง 86 โอ้โห ทำไมมันไม่มีแบบลั่น2อะหรือว่าจริงๆแล้วปืนนี้มันมี skill ลั่น2แต่ว่าผมไม่เคยเห็น และศัตรูตัวสุดท้ายก็ถูกผมใช้ Desert Eagle ยิงเก็บไปได้ด้วย skill เอ้ย ด้วยคะแนน เอ้ย ด้วย damage 67 ตัดมาในเกมที่ 3 นี้นะครับ ผมก็ทำการซื้อเจ้า Parafal ไปนะครับ แล้วก็ทำการเนี่ยจะเดินวนไปอ้อมหลังเพื่อจะไปยิงศัตรูใช่ไหมแต่ศัตรูก็คิดแบบเดียวกับผมครับทำการเดินอ้อมหลังมา แล้วผมก็สามารถจัดการศัตรูไปได้1คนครับ และตอนนี้ก็โดนกดดันครับจำเป็นต้องวิ่งเข้าวงก่อนครับ ไม่งั้นเราจะตายได้ แต่วิ่งเข้าวงมาปุ๊บก็โชคร้ายครับ เจอศัตรู โอ้โห เสียใจจริงๆครับ และตอนนี้ก็เหลือศัตรูแค่คนเดียวครับ ซึ่งถ้าเพื่อนมาไวกว่านี้ผมอาจจะไม่ตาย แต่จริงๆโทษเพื่อนไม่ได้ ต้องโทษตัวเองสิ เพราะผมเดินออกไปตายเอง โอ้ ผมเสีย Parafal ทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าในเกมต่อมาผมก็ทำการซื้อเจ้า Parafal เหมือนอย่างเคย แต่ว่าหาศัตรูอยู่แล้วก็ยิงศัตรูไปครับ ศัตรูเจ็บครับ ผมก็เจ็บครับ โอ้โห ปืนอะไรวะนะ ยิงเจ็บเหมือนกันเลยเหรอ ตอนนี้วงบีบแล้วผมจำเป็นต้องโดดลงไปครับ โอ้ วงบีบอะโดดลงมาแล้วก็ตายครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ศัตรูแบบยิ้มเลย อย่างนี้ต้องแอคแล้วอะเอ้ย เกือบแล้ว กดท่าเราอะฮะ กดท่าแต่ว่าไม่สุดไง คือพี่แกกดผิดก็ได้ว่าไม่ได้กดเหยาะเรา ในเกมถัดมาผมรีบวิ่งเข้ามาเอา airdrop ก่อนเลยครับ เพราะว่า airdrop เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ แต่ว่าผมวิ่งเข้ามาเอาแล้วผมก็ต้องเสียเลือดไปถึงครึ่งหลอด เกือบตาย แต่โชคดีที่ผมมี skill โอไลออนก็เลยรอดมาได้ แล้วเหมือนศัตรูจะวิ่งมาแล้วครับ ผมก็จำเป็นต้องวิ่งหนีครับ เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะตายครับ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าถ้าผมวิ่งไปปุ๊บ นี่ไง ผมวิ่งขึ้นมาเจอศัตรูอีกตัวหนึ่ง ยังไม่ทันได้ชุบเลือดเจอศัตรูอีกแล้ว พระเจ้าช่วยกล้วยมังกา โอ้ my god แล้วมันก็ปาระเบิดทลาย ice wall ซึ่งมันมาอีกคนหนึ่งแล้ว ผมวาง ice wall ตั้งไว้ ช่วยเพื่อนทันไหม ไม่ทันไปละ เจอกันจุ๊บๆ เอ้า โอเค มันไม่ออกมา ผมวิ่งไปแล้ว โอ้โห แม่งขึ้นมาอีก มึงจะขึ้นมาทำไมเยอะแยะวะ เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยกูตาย ไม่ยกมาทางคณะตำบลเลยแล้ว โอ้โห และในเกมที่ 6 นี้ผมก็ใช้ Parafal ยิงศัตรูไปได้เจ็บมากๆเลยครับ แล้วก็เห็นว่ามีศัตรูอีกคนหนึ่งที่มันอยู่ใกล้กว่านั้น ทำไมผมไม่ยิงมันก่อนนะ แต่ว่าก็โชคดีที่ผมยิงมันล้มไปได้ครับ โอ้ เกือบตายครับ ก็อาจจะโดนเพื่อนด่าหน่อยๆแหละ เพราะว่าในเกมนี้ผมไม่ได้ไปรวมตัวกับเพื่อน ซึ่งเพื่อนตายหมดแล้วเหลือผมคนเดียว น่าจะไม่มีโชคช่วยแล้วล่ะครับเกมเนี้ย ซึ่งแน่นอนมันก็เป็นอย่างที่คิดครับ เรียบร้อยโดนศัตรูยิงหัวแตกตาย ก็มันไม่มีอะไรจะใช้แล้วหมดแล้วครับ เหลือแค่โอไลออนอย่างเดียว ขอโทษเพื่อนด้วยละกัน ในตานี้ก็อย่างที่บอกไปครับว่าผมต้องเสียดาวถ้าผมแพ้ แต่แล้วไงใครแคร์ครับ เราไม่สนใจอยู่แล้วครับ มาต่อกันในเกมที่ 5 เลย เอ้ยไม่ใช่ในตาที่ 5 เลยครับ เกมนี้ผมก็ทำการใช้คาตานะฟันศัตรูเข้าไปครับ แล้วก็ใช้ท่าทางฟันแม่งเข้าไปเลย โคตรเท่อะ ทำไมเคียวไม่มีท่าทางแบบนี้บ้างแบบดึงหัวขึ้นมาแล้วก็เคียวปาดคอชั่วโคตรเท่ เรียบร้อยครับ ทำการจัดการศัตรูไปได้1คน แล้วก็ศัตรูอีกคนหนึ่งที่กำลังนั่งชุบเลือด อุ๊ย มันติดโล่ตัวใหม่ กดโอไลออนสวนมันเรียบร้อย ชนะไปได้ครับเกมแรก แต่อย่าลืมไปว่าบางทีเราก็อาจจะโดนสวนได้ แต่ผมก็ดีใจที่ชนะเกมแรก ในเกมที่2นะครับทีมของผมเนี่ยจัดการศัตรูไปได้เกือบหมดแล้วก็เหลือศัตรูแค่คนเดียว ซึ่งผมก็ทำการโดดลงมาเพื่อที่จะมาช่วยเพื่อนแล้วก็จะฆ่าศัตรูคนนั้นทิ้งให้ตายก่อนที่เพื่อนเราจะตายนะครับ ซึ่งศัตรูคนนั้นก็เล่นชงครับเล่นเชิงครับโอ้โหโอ้โหดูครับดูครับเล่นเชิงมากเลยครับโอ้โหสุดยอดไปเลยครับนี่ดูครับโอ้โหเรียบร้อยโดนผมยิงตายไปโชคดีที่ศัตรูไม่ซ้ำเพื่อนนะไม่งั้นเพื่อนจะเสียปืน ผมช่วยเพื่อนไว้ได้ทันเวลาพอดี ในเกมที่3นี้ก็เหมือนอย่างเคยครับทีมเราจัดการศัตรูไปได้เยอะมากๆครับแล้วผมก็ทำการยิงศัตรูอีกตัวหนึ่งล้มไปตอนนี้เหลือศัตรูแค่คนเดียวครับเดี๋ยวมันชุบกันขึ้นมาแล้วอ๋อแต่ไม่ใช่คนที่อยู่นอกวงคนที่อยู่นอกวงผมยิงตายไปแล้วก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ยังสูสีนะ 2-2 แต่ผมคิดว่าตอนนี้ผมน่าจะชนะเพราะว่าแบบฝีมือทีมเรามันแบบโคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายแล้วผมก็ยิงล้มไปได้อีกตัวหนึ่งเอาแล้วเหลือศัตรูแค่คนเดียวครับและคนสุดท้ายอยู่ตรงนั้นครับ ยังไงผมก็ชนะครับ2-1รอบเนี้ยโอ้ถ้าวงไม่บีบผมตายก่อนแล้วนะ ผมคิดว่าผมจะไม่รอให้วงบีบแบบเล็กๆอ่ะผมกะว่าผมจะบุกเข้าไปเลยครับแล้วก็ยิงพี่แกเข้าไปเฮ้ยเมื่อกี้พี่แกกด skill ลิงแต่ผมก็ยังยิงได้สงสัยเป้ามันคงมั่วมั้งล็อกไปโดนพอดีเลยแล้วพี่แกก็ถูกเพื่อนของผมยิงจนตายไปครับเรียบร้อยแล้วก็มาต่อกันในเกมที่4นะครับผมอยากให้ทุกคนจับตาจับตูดมองดูดีๆว่าทีมผมจัดการศัตรูแบบโคตรเร็วแป๊บเดียวศัตรูหายเกลี้ยงผมจะทำการโดดลงมาฆ่าศัตรูคนนี้แต่เพื่อนเก็บหมดละหมดเลย คืออะไรคือทำไมมันโหดแท้เหรอคือจะเจอทีมโหดก็โหดแบบโหดเวอร์วังอลังการ แล้วก็ชนะไปในเกมที่5ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีครับและนี่คือวิธีการเล่น5ตายังไงให้ดาวเท่าเดิม ดาวเท่าเดิม ได้1 5ดาวเท่าเดิม แต่เสียเขาเรียกอะไรนะ base point อะไอที่ป้องกันดาวไป สรุปคือเล่น5ตาผมมีแต่เสียหมดเลยไม่มีได้กำไรเลย <laughs> จะบ้าตายแต่ก็ต้องบอกเลยว่า skill โอไลออนเป็น skill ที่ผมไม่เคยใช้เลยอะตั้งแต่ได้มันมาก็ยังไม่ได้ใช้เลยแล้วมันเป็น skill ที่แบบว่าโคตรจะยากเลยนะต้องฝึกอีกเยอะผมต้องไปฝึกอีกเยอะนี่ก็เป็นสกอร์เกมของผมที่เล่นไปทั้งหมดนะครับไปละ bye